준비도록 해내고 꿈은 원해 꿈은 원해 내 꿈은 원해 네 꿈은 거래. 거짓말이야 Such a liar. Shimmy shimmy yeah 네 시선 차이야 왜 자꾸 딴 길을 가래. 야 너나 잘해. 제발 강요하지 말아줘. 내 꿈을 원해 내 꿈을 원해 원해 고작이 거니 고작이 거니 거니
ขอบคุณครับ
โอ้โห
สุดพลัง
สวัสดีครับ
สุดยอดเลยสวัสดีค่ะ
감사합니다
นะคะอ่ะยังไงวันช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงให้แฟนๆ เหล่าอาร์มี่ได้ฟินกันเต็มๆ ขอต้อนรับอีกทีสำหรับ 7 หนุ่ม BTS และกระแตด้วยค่ะ
ก่อนอื่นเดี๋ยวให้สมาชิกของ BTS แนะนำตัวกันทีละคนเต็มที่เลยครับ
각자 자기소개. สวัสดีครับ 안녕하세요. 방탄소년단 희망적인 존재 제이홉입니다.
สวัสดีครับ 방탄에서 매력을 담당하고 있는 지민입니다.
สวัสดีครับ 리더 랩몬스터입니다. 반갑습니다.
สวัสดีครับ 막내 정국입니다. 반갑습니다. สวัสดีครับ 안녕하세요. 방탄소년단의 맏형 진입니다.
สวัสดีครับ 안녕하세요. 방탄에서 랩을 맡고 있는 슈가입니다. สวัสดีครับ 뷔입니다.
เอาล่ะ เธอคนนี้คงไม่ต้องสวัสดีแล้วนะ
กราบดีกว่า โอ้เป็นบุญมากที่ขึ้นมาอยู่บนนี้
กระแตเดี๋ยวก่อนทำเอาแฟนๆเซอร์ไพรส์มาแอบไปซุ่มซ้อมเต้นกับหนุ่มๆ BTS เขาเมื่อไหร่
ลาโอ้ก็จริงๆ ตั้งแต่รู้ข่าวว่าเขามาก็คือเปิดดูใน YouTube แล้วค่ะว่าแบบ BTS คืออะไรนึกว่ารถไฟฟ้ามา
สายสีม่วงไม่ใช่
ก็คือดูมาคร่าวๆด้วยแล้วก็นัดกันไปซ้อมเมื่อวาน2วันนี้ค่ะ
นะคะ
ใช่ น่ารักมากเลย
น่ารักเนาะ
จริงๆ อยากจะบอกว่าเราก็เป็นแฟนคลับ B2S อยู่
อ๋อ
BTS 분도 팬이시라고
เราเป็น B2S ค่ะ
โอ้ย
ไหนๆก็มาแล้วหนูชอบอยู่คนนึงแต่ชอบทุกคนนะแต่ชอบคนนี้
อะไร
ชอบอะไรนะจองกุ๊ก
จองกุ๊ก
ขอกอดทีนึง
개인적으로 정국 씨를 많이 좋아하신대요.
เป็นห่วงแทนกระแตเดี๋ยวกระแตจะออกจากนี่ไม่ได้ เดี๋ยวถามความรู้สึกของหนุ่มๆกันบ้างดีกว่า มาฮะ
จริงๆ อยากกอดทุกคนแต่เดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้อะค่ะ
เดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้
ฉันก็ห่วงแล้วเนี่ยนะคะ
ถามความรู้สึกของ BTS ดีกว่าว่ามาเยือนประเทศไทยเนี่ยครั้งแรก แล้วมาขึ้นเวทีเจ็ดสีคอนเสิร์ตครั้งแรก แต่ว่าแฟนๆให้การต้อนรับอบอุ่นขนาดนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
태국의 첫 방문이신데 이번에 잭시 콘서트 무대에 올라오셨잖아요. 소감 말씀해 주세요.
ดีใจมากๆ I'm so happy and I didn't think that 이 많은 분들이 여기 오실 거라고 생각 못 했는데 정말 와주셔서 너무 감사하고 정말 영광스럽게 생각하고 너무 좋은 추억 만들고 간다고. 네.
ก่อนหนึ่งต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยนะคะ ที่มาดูพวกเขาบนเวทีเจ็ดสีคอนเสิร์ตนะคะ แล้วก็อยากจะให้แฟนคลับเนี่ยเป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วยในเวทีของวันนี้นะคะ
โอ้โห แต่ว่าเพิ่งเดบิวต์มา 6 เดือนขนาดนี้นะคะ แฟนเยอะขนาดนี้กำลังใจแน่นอยู่แล้วแหละนะ แต่ว่าเมื่อกี้ที่เราเห็นกระแตเนี่ยเหมือนไปเต้นเพลงหนุ่มๆ BTS
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเหล่าอาร์มี่อยากจะเห็นหนุ่มๆ BTS เต้นเพลงกระแตไหมจ๊ะ ถ้าอยากเห็นขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับโชว์พิเศษนี้เพื่อเจ็ดสีคอนเสิร์ตหน่อยแล้ว
กระแต씨가 춤추고
เงาเงาเงามาอาหูมาจะนอนไปถึงไหนแค่ไหนมาคิดถึงเงาเงาเงามาคุยกันซึ้งซึ้งได้มาคนที่หึงนะคะฮัลโหลฮัลโหลมาชิคชิคหัวใจมันเต้นตุกตุกคิดถึงดึกดึกก็เลยอยากเธอมาหา ฮักมันชิคชิคถ้าฮักอยากมาหนิกหนิกนะฮักมาชิคชิคให้เธอหมดใจเลยเย้เย้เย้เข้าใจปะ
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
น่ารักอ่ะ
เธอนี่เยอะมาก
ชอบชอบขอบคุณค่ะ
นะคะ
เก่ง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 
อ่ะ
คือแบบ
แล้วรู้อีกหรือเปล่าว่านอกจากเป็นนักร้องแล้วเนี่ยน้องกระแตเขาเป็นนักมวยด้วย อยากจะให้กระแตเนี่ยสอนมวยให้กับ BTS บ้างไหม
เออ
Boxing ไทยมวยไทยค่ะ มวยไทย
태국에서 가수 외에도 태국 복싱을 하신대요. 복싱. 복싱
เป็นกีฬาประจำชาติเรา
โอ้โห ดูหน้าแต่ละคนกลัวมาก
เคยดูไหมคะ boxing
จิมมี่
ไปไป
เออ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 ไปใหญ่ละเออโอ้โห
One more, one more, one more. One, two, three.
โอเคกระแตเดี๋ยวกันโอ้โห เธอมาเต็มจริงๆ
มันกันใหญ่เลยมันกันใหญ่เลย
อันนี้
พอแล้ว
เทควันโดเทควันโด
เฮ้ย
태권도.
นี่พอก่อน ฉันละเสียวจริงๆ นะคะเอาเป็นว่าวันนี้กระแตเรียกได้ว่ามาสร้างสีสันแล้วก็ทำให้หนุ่มๆ BTS นี่ได้ทั้งมวยไทย โอ้ได้เต้นเพลงรักนะฉึกๆเต็มไปหมดเลย ขอบคุณเธอคนนี้มากๆ ขอเสียงปรบมือให้กับกระแตหน่อยได้ไหมคะ
ขอบคุณครับ
หนุ่ม BTS ออกมาขนาดนี้ขอบคุณกระแตมากนะคะ โอเค โอ้เพลงเธอนี่มันดังมากจริงๆนะคะ
สวัสดีครับ
ฝากเพลงตู้ของกระแตด้วยแล้วกันนะคะ
เรามาคุยกับ BTS กันแบบเต็ม ๆ เลยดีกว่านะ
เออ
คือมาเมืองไทยกันทั้งที ผมเชื่อว่าได้ข่าวมาว่าหนุ่มๆเนี่ยไปซุ่มซ้อมภาษาไทยมาด้วย
ค่ะ
พูดมีแบบคำเด็ด ๆ จะมาเอาใจแฟนๆ อาร์มี่หน่อยไหม
태국 팬들을 위해서 태국어를 준비를 하셨다고 들었는데요.
아, 태국어,
각자 태국어 한마디씩 부탁드릴게요.
제이홉 ความหวังความหวัง
ความหวัง
รักนะจุงเบย
โอ้โหน่ารักจังเลย
สาวไทยสวยมาก
อ่ะต่อต่อ
ผมรักคุณ
อ๋อผมรักคุณนะคะ
ชอบ
ชอบเออเออเออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่
อ๋อสวัสดีครับอ่ะสุดท้ายค่ะ
มานี่มานี่
โอ้แล้วรอกันเป็นแถบนะคะ แต่ยังไงแล้วด้วยเนื่องในโอกาสที่ช่องเจ็ดสีของเราก้าวเข้าสู่ปีที่ 47 เราขอประโยคเด็ดสำหรับสโลแกนช่องเจ็ดสีให้กับแฟนๆ BTS หน่อยละกัน พระเอกของเราคะสอนร้องเพลงเลยค่ะ
สโลแกนช่องเจ็ดสีของเราก็คือ ช่องเจ็ดสี
ทีวี โอเค
7번 채널만의 노래가 있어요. 한번 따라해보세요, MC.
ช่องเจ็ดสี ทีวีเพื่อคุณ
เอางงงเลย
สี
อ่ะ
ทีวี
โอ้น่ารักมากนะคะ
อันนี้อีกสักนิดหนึ่งอีก
ยังไงแล้ว
ไหนๆรู้พูดกันเริ่มได้แล้ว ขอเอาสโลแกนของเป็นเพลงของรายการเจ็ดสีคอนเสิร์ตแล้วบ้างดีกว่า
เจ็ดสีคอนเสิร์ตอะเหรอ
ให้พูดเจ็ดสีคอนเสิร์ต
อ่ะโอเคอ่ะแฟนๆช่วยร้องด้วยนะ โอเคนะอ่ะ
เจ็ดสีคอนเสิร์ต
เป็นสโลแกนของรายการเราค่ะ
เจ็ดสีคอนเสิร์ต
ให้ทำอะไรก็ทำน่ารักมาก เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่แค่ทำเพื่อพวกเรา อันนี้อยากจะรู้ว่า หนุ่มคนไหนชื่อจินจ๊ะจิน จิน
진 씨 손 들어주세요. 진.
Who is จิน จิน
진.
And V
P
Who is V?
V
V
V.
ได้ข่าวว่าธันวาคมนี้จะเป็นเดือนเกิดของเขาทั้งคู่ แฟนๆร่วมร้อง Happy Birthday ให้กับเขาได้ไหมคะ
My birthday.
축하합니다. 생일 축하합니다.
좋다.
사랑하는 지민 생일 축하합니다.
Happy birthday to you.
นะคะ อ่ะขอให้ทั้งสองคน
핑크, 핑크.
ขอบคุณนะคะ
핑크.
เอาล่ะเอาล่ะ สุดท้ายนี้ละคงต้องให้แฟนๆ BTS อ่ะฟินเลยฟินนะคะ รบกวนให้ BTS นะคะ ทั้ง 7 หนุ่มเลย ฝากผลงานกับแฟนๆหน่อยแล้วกันนะคะ รักกันอะไรปานนั้น
네, 팬분들에게 마지막으로 인사 말씀하겠습니다.
정말 I'm so so happy and so thankful. And Thailand is really impressive to us, and we can't wait to be here soon. So please wait, and we'll come back like more cooler. So please look forward to us. Thank you so much, Thailand.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thanks so much.
โอเค ถ้ายังไงแล้ว ตอนนี้นะคะคือเรียกได้ว่าคงฟินกันเต็มอิ่มมากๆแล้ว ฉะนั้นแล้วคงต้องให้นะคะ ขอบคุณสำหรับการมาเยือนครั้งนี้ด้วยสำหรับเจ็ดสีคอนเสิร์ตของเราด้วย ให้ BTS ของเรานั้นคงต้องได้พักกันบ้างแล้วล่ะนะคะ
โอเคแต่ผมเชื่อว่าแค่นี้นะครับเหล่าอาร์มี่ของเราคงยังไม่หนำใจใช่ไหม
ใช่แล้ว
ยังนะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ยังไงแล้วต้องขอขอบคุณดัง ๆ เลยนะคะ ที่ทำให้เราได้มีความสุขกันขนาดนี้สำหรับ MBK Center ด้วยนะคะ ที่สนับสนุนอย่างเป็นทางการกับการมาโชว์ครั้งนี้ของ BTS นั่นเองค่ะ
โอเค และในช่วงหน้านะครับ เรายังมีโชว์การร้องการเต้นสดๆนะครับ ของพวกเขาอีกแน่นอน ติดตามชมกันให้ได้นะครับ
พักกันสักครู่เดียวค่ะ